เอาแล้วครับก็ได้เวลาที่จะต้อง ออกเดินทางกันแล้วผมอยู่ในกลุ่มสอง โอ้โหหน้าจอแตกแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วหน้าจอแตกแล้ว โดนหิน เรียบร้อย แตกแล้วไม่เป็นไรครับสู้ได้มาเปลี่ยนไปขี่สามร้อยบ้าง ดู feel สามร้อยกับห้าร้อยว่ามันจะเป็นยังไง อืมเอาลองสามร้อย riding position ไม่ได้ต่างกันเลยเหมือนเป๊ะ ที่ต่างกันก็น่าจะเป็นในส่วนของ เรื่องของอัตราเร่ง ก็มากกว่า อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลองดูครับมาขี่สามร้อยบ้าง โอ้โหรู้สึกถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน กับตัวห้าร้อย อัตราเร่ง แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเนี่ย riding position ท่านั่งท่ายืน นะครับตำแหน่งต่างๆไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิม ก็สวัสดีครับอ่ะ วันนี้ก็นะได้เป็นอีกหนึ่งทริปนะครับที่ไทยฮอนด้าจัดให้สื่อมวลชนได้มา ร่วมทดสอบขับขี่กับตัว ซี แอล Series ก็คือตัว ซี แอล สามร้อย และ ซี แอล ห้าร้อย วันนี้ที่จังหวัดระยอง เมื่อเช้าเราออกมาจากศูนย์ขับขี่ safety ที่รามคำแหงนะครับแล้วก็แบ่งเป็นสามกรุ๊ปผมอยู่กรุ๊ปที่สองกรุ๊ปแรกมาถึงกรุ๊ปผมก็เส้นทางค่อนข้างที่จะเขาวางไว้เป็นมือตึงไว้ก่อน ตึงจริงฮะเนี่ยตึงไปทั้งตัวเลย ดูจากสภาพเส้นทางเห็นไหมครับว่ามันเป็นดินลูกรังนะครับอ่ะทีนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเคยรีวิวไปแล้วกับการขับขี่ในศูนย์ขับขี่ปลอดภัยซึ่งเป็นถนนลาดยางมะตอยทั่วเหมือนกับการใช้งานทั่วไปวันนี้ ได้ <coughs> ออกมาขับขี่แบบจริงๆจังทั้งทางดำและทางดิน วันนี้ออกมาจากทางดำเนี่ย ระยะทางมันไม่มันไม่ได้ไกลมากนะครับเหมือนกับการให้รู้จัก feeling รถก็ถือว่ารถที่เป็น Scrambler เนี่ยนะครับในการตอบโจทย์ของการขับขี่ในเมืองเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว มันคล่องตัว นะครับเพราะว่าด้วยรูปทรงที่เป็นสไตล์ Scrambler เนี่ยมันนั่งง่ายๆแฮนด์ยกสูงมาไม่เมื่อยหลังก็ไม่ต้องก้มนะครับและสรีระรูปทรงมันก็ไม่ใหญ่โตนะครับที่เห็นข้างหลังผมนี่คือตัว ซี แอล สามร้อย แต่ก่อนหน้าที่ขี่มาเนี่ยถ้าดูจากภาพขับขี่ตั้งแต่แรกเนี่ยจะรู้ว่า ผมเนี่ยขี่ตัวห้าร้อยมาก่อนสีเดียวกันอ่าสีเดียวกันก็เปลี่ยนกับน้องแบงค์แกไบค์แกโลเลีย <coughs> นะครับสำหรับ ความการขับขี่วันนี้นะครับเขาให้อยากให้สื่อมวลชนได้สัมผัสว่า หลังจากที่ขี่วันนั้นแล้วมาเจอวันนี้กับการใช้งานจริงๆโดยเส้นทางที่มีทั้งทางดินและทางดำทางลูกรังหลุมบ่อน้ำทรายโคลนแต่ไม่ใช่ทางที่จะลงไปวิบากหรือว่าไปโดด เป็นเนินเป็นหลุมหรือว่าไปโดดแรมอะไรต่างๆคือไม่ใช่ คือ Scrambler เนี่ยรถมันสามารถที่จะไปได้ก็จริงแต่ด้วยเส้นทางที่มันเหมาะสมก็คือเนี่ยทรายอัดแน่น เป็นดินบ้างนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเอ่อเป็นหลุมลึกหรือว่าขึ้นเนินสูงมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับ สไตล์ของ Scrambler เพราะฉะนั้นวันนี้ รู้ซึ้งแล้วนะครับว่าโอเคขี่ในเมืองเนี่ยมันตอบโจทย์แน่นอนอยู่แล้วในเรื่องของ มันจะเป็นในเรื่องของช่วงล่างยางเครื่องยนต์ นะครับแต่พอได้มาขับลงทางที่เป็นดินหินทรายเนี่ย ความรู้สึกมันเปลี่ยน จากที่เราขี่บนทาง อ่า ทางดำลาดยางทั่วไปเนี่ย ทั้งสองตัวเนี่ยในการเซตช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความนิ่ม ค่อนข้างจะมีความนิ่มเพราะฉะนั้นถ้าเราขับขี่ เรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเราขับขี่ในเมืองเนี่ย นะครับความนิ่มเนี่ย มันจะทำ เข้าโค้งเร็ว มันจะสวิง แต่พอได้มาขับขี่จริงๆบนทางดำเนี่ยเอ้ยตรงที่บนทางดินเนี่ย ที่มันมีหลุมมีทรายหรือว่ามีเนินเล็กๆเนี่ย การที่ set up โช้คไว้นิ่มเนี่ย มันสามารถ support ในการทรงตัวหรือการลงหลุมหรือว่าการที่จะต้อง เบรกเลี้ยวต่างๆเนี่ยในการยุบตัวหรือการยืดตัวของโช้คเนี่ยเฮ้ย ต้องบอกว่ามันสนุกนะมันมันได้มันเป็น feel ที่สไตล์ออฟโรดนิดนึงแต่ไม่ถึงกับหนักมาก ทั้งสองตัวเนี่ยมีการเซตช่วงล่างเหมือนกันความแตกต่างของ ซี แอล ห้าร้อย กับ สามร้อย นั่นก็คือในส่วนของ เครื่องยนต์ เพราะฉะนั้น riding position เหมือนกันหมดเลยเปลี่ยนปุ๊บไม่ได้มีความแตกต่างว่านั่งมันจะไม่สบายหรือว่าไม่เหมือนเดิมแต่ พอได้มาอัตราเร่งเราขี่ห้าร้อยมาก่อนเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยเวลาเราเปิดคันเร่งเราจะเติมคันเร่งออกไปหรือเวลาจะแซงเนี่ยมันสามารถเติมได้เลยเพราะเครื่องยนต์มันห้าร้อยซีซีใช่ไหมเวลาเราจะเปิดคันเร่งแซงหรือจะโดดเนินหรือว่าลงหลุมนี่โคลนน้ำที่ต้องใช้ความระมัดระวังหรือต้องใช้ความเร็วที่มันต้องพุ่งผ่านไปเนี่ยห้าร้อยเนี่ยมันสามารถที่จะ เติมคันเร่งผ่านได้เลยแต่สามร้อยอ่ะถามนะถามว่าเติมได้ไหมเติมได้แต่เกียร์ต้องอยู่ในเกียร์ที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นความแตกต่างของมันก็คือเรื่องอัตราเร่งต้องบอกว่าทั้งสองรุ่น เป็นช่วงล่างที่ขี่ดีมีแค่อัตราเร่งเท่านั้นเองที่บอกไปคือมันจะมีความแตกต่างถ้า เป็นมือใหม่นะคนที่เพิ่งเริ่มขับขี่ผมว่าสามร้อยได้แม่งเพียงพอแล้วล่ะ เพราะว่าโอ้โหมันเอาเรื่องเหมือนกันนะเวลาเปิดคันเร่งหรือเวลาจะโยนเข้าโค้งเนี่ย ถือว่ามันตอบโจทย์ได้ดีแล้วระบบเบรกบนทรายแบบนี้นะครับมันจะมีความลื่นอยู่แล้ว นะครับเบรก ทำงานดีเพราะว่าเบรกกับโช้คมันช่วยกันพอเบรกปุ๊บโช้คมันยุบ อ่าถ้าโช้คมันแข็งมากเนี่ยมันจะทื่อทำให้รถ control ยากแต่พอเบรกและโช้คมันยุบเนี่ย มัน control ได้ แล้วเวลาเดินออกคันเร่งอาจจะมีการสาด ซ้ายถ่ายเออเรียกว่าท้ายสายนิดนึงนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่เป็นยางที่เป็นยางที่เหมาะสำหรับพื้นผิวแบบนี้นะครับแต่เป็นยางกึ่งเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะขับขี่ได้นะครับสนุกได้บนทางเส้นทางแบบนี้อ่ะเดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อเส้นทางมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะครับ
ไม่เปลี่ยน
ตอนนี้ก็มาพักจุดพักครึ่งทางเพราะว่าเมื่อกี้ลุยกันมาทั้งขี้โคลน ทั้งทราย เอาให้ยับนี่ตัวเปิดชุดหลัง
เอาแล้วครับเอาเผื่อชุดสามครับ
พอโดนพอโดนก่อนแล้วเอาคืนไง โอเคไปต่อ เย้มาขึ้นทางดำแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ครบเลยร้อน ฝน โคลนจัดไป ออกจาก เส้นทางขรุขระ ในสวนในไร่ก็ออกมาเจอกับฝนตก รู้เรื่องถึงแล้วร้านอาหารกลางวันของเราวันนี้ คุณพาผมไปทำอะไร ของ โอ้ย เดี๋ยวให้ว่ากัน
ที่จุดหมายปลายทางเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอไปถึงที่
กรุ๊ปต่อไป หลังจากที่เราไปสนุกกันมาแล้วกรุ๊ปต่อไป
จุดหมายปลายทางของเราแล้วกับทริปมานะคะก็อยากจะให้ทุกคนแชร์
ได้ข่าวว่ากรุ๊ปสองหนักเลยเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ประสบการณ์
รถเขารถเขาดีดี
ของ ขับขี่ในวันนี้ว่าตัว
นี่
ซี แอล Series ที่ทุก
กรุ๊ปสาม
ครับผม
ท่านได้ทดลองขี่กันเนี่ย
ไปได้ด้วยเหรอ
รายการด้วยครับไม่ไปรายการไปด้วยครับ
นะคะแต่ละกลุ่ม ใครที่ยังไม่ได้รีวิวนะคะก็เรียนเชิญเตรียมอุปกรณ์ไว้ได้ที่โน่นหน้าเลยเพราะว่าจะมีบางกลุ่มที่ทำการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็
กรุ๊ปสาม โชคดีนะครับกรุ๊ปสามนะครับ อ่า เรียบร้อยครับมี สายยงสายยางล้างเมื่อกี้เลอะเทอะมาก อ่ะนะครับผมก็ มาเจอกันในอีกหนึ่งรูปแบบกิจกรรมนะครับเพราะวันนี้ Honda เองไม่ได้มีแค่ การลงมาทดสอบขับขี่จริงบนการใช้งานจริงหรือการท่องเที่ยวหรือการเดินทางไกลกับตัว ซี แอล Series ทั้งตัว ซี แอล สามร้อย แล้วก็ ซี แอล ห้าร้อย ยังมีกิจกรรมให้กับพี่ๆสื่อมวลชนได้มาร่วมสนุก นะครับเหมือนกับเป็นการ ทำกิจกรรมเป็นตัวอย่างสำหรับเพื่อนๆที่ชอบขับขี่รถท่องเที่ยวว่าจะไปภูเขาทะเลน้ำตกอะไรต่างๆแต่วันนี้เรามาที่จังหวัดระยองเพราะฉะนั้นกิจกรรมก็ต้องเกี่ยวกับทะเลตอนนี้ผมก็อยู่ทะเลแล้วตัวที่เรียกว่าอ่าวไข่ อ่าก็มีการจัด prop ต่างๆนะครับเป็นของตัว เอ่อ ซี แอล Scrsmbler นะครับก็จะมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันซึ่งมีทั้งมีพาย SUP board นะครับมี winch wakeboard แล้วก็รวมไปถึงจะเป็นตัวของที่ว่าเล่น skimboard นะครับคือเล่นบนผิวน้ำ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่การขี่รถเท่านั้นที่จะสนุกแล้วมาเที่ยวทั้งทีเราก็มี activity อื่นๆที่ เวลาเรามาจะได้มีอะไรว่ามี story ในการไปเล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆหรือว่าเป็นแนวทางกับเพื่อนๆที่ชอบขับขี่เดินทางเนี่ยจะได้มีโอกาสมาแบบเราบ้างนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามครั้งต่อไปกับการทดสอบของ Riding วันนี้ผมก๊อฟลาไปก่อนสวัสดีครับ